สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูนิภาพรนะคะเรายังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะการหารอยู่นะคะวันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่อง 6.10 นะคะ 6.10 จะเป็นโจทย์ปัญหาการหารนั่นเองนะคะโจทย์ปัญหาการหารนะคะเรามาชมตัวอย่างกันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาการหารนะคะโจทย์ปัญหานะคะจากสถานการณ์โจทย์ปัญหาที่เขาให้มานะคะแม่ค้ามีลูกชิ้น45ลูก เสียบไม้ไม้ละ5ลูกแม่ค้าเสียบลูกชิ้นได้ทั้งหมดกี่ไม้ นะคะมาดูกันว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่ค้าเสียบลูกชิ้น ได้ทั้งหมดกี่ไม้นะคะแล้วเรามาดูสิ่งที่โจทย์บอกกันนะคะโจทย์บอกว่าแม่ค้ามีลูกชิ้น45ลูกเสียบไม้ไม้ละ5ลูกนะคะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือได้ว่า45หาร5ได้เท่ากับเท่าไหร่ นะคะ45หาร5ได้เท่ากับ9นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือแม่ค้าเสียบลูกชิ้นได้ทั้งหมด9ไม้นะคะ9ไม้เนาะ ต่อไปนะคะไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะคะ แก้วตาซื้อขนมปังชนิดเดียวกัน และราคาเท่ากันจำนวน5ชิ้น จ่ายเงิน35บาท นะคะจ่ายเงิน35บาทขนมปังราคาชิ้นละกี่บาท มาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือขนมปังราคาชิ้นละกี่บาทนะคะมาดูสิ่งที่โจทย์บอกว่าแก้วตาซื้อขนมปังชนิดเดียวกัน และราคาเท่ากันจำนวน5ชิ้น จ่ายเงินไป35บาท นะคะแล้วโจทย์นะคะอยากรู้นะคะว่าขนมปังเนี่ยราคาชิ้นละกี่บาทนะคะขนมปัง5ชิ้นชิ้นละกี่บาทนะคะเพราะว่าเราจ่ายเงินไปทั้งหมด35บาทตอนนี้อยากจะรู้ว่าชิ้นละเท่าไหร่เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ใช้ ความสัมพันธ์ของการคูณนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า5คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ35เราก็ท่องสูตรคูณแม่5นะคะปรากฏว่า5คูณ7ได้เท่ากับ35เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือขนมปังราคาชิ้นละ7บาทค่ะนะคะ ต่อไปเราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างกันค่ะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบโจทย์มีอยู่ว่าใบบัว มีขนมใส่ไส้ 36 ห่อ นะคะ จัดเป็นมัด 4 มัดนะคะ มัดละเท่าเท่ากัน ใบบัวจะได้ขนมใส่ไส้มัดละกี่ห่อนะคะมาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันนะคะ อันนี้เป็นขนมใส่ไส้ทั้งหมดเนาะมี 36 ห่อ นะคะ 36 ห่อ นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 36 นะคะ ขนมใส่ไส้ทั้งหมดนะคะ หาร 4 หาร 4 ก็จัดทำเป็นมัด จัดทำเป็น 4 มัดนะคะ 36 หาร 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่ นะคะ ปรากฏว่า 36 หาร 4 ได้เท่ากับ 9 นะคะคำตอบก็คือ ใบบัวจะได้ขนมใส่ไส้มัดละ 9 ห่อนั่นเองนะคะ ได้มัดละ 9 ห่อเนาะค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไป ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ครูมีดินสอ 15 แท่ง มีดินสอ 15 แท่ง ทั้งหมดมี 15 แท่ง ต้องการแบ่งให้แก้วตา ขุน และต้นกล้า คนละเท่าเท่ากัน จะได้ดินสอคนละกี่แท่งนะคะเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ได้ว่า 15 คือจำนวนดินสอทั้งหมดนะคะ หาร 3 เอาครูคะ 3 มาจากไหน 3 ก็มาจากจำนวนคนที่แบ่งให้มีแก้วตา 1 คน ขุน 2 คนและต้นกล้า
ขุนและต้นกล้า
3 คนนะคะ ก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 15 หาร 3 นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ นะคะ เธอก็ไปท่องสูตรคูณแม่ 3 นะคะ ปรากฏว่า 3 คูณกับ 5 นะคะ ได้เท่ากับ 15 เนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะ 15 หาร 3 เท่ากับ 5 คำตอบที่ได้ก็จะได้ว่า จะได้ดินสอคนละ 5 แท่งนะคะ ได้คนละ 5 แท่งนั่นเองนะคะ ต่อไป เมื่อนักเรียนนะคะ เรียนนะคะ เรื่องการ โจทย์ปัญหาการหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้น้องนักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะคะ หน้าที่ 42 ถึง 44 นะคะ จะมีแบบฝึกหัดนะคะ ให้น้องลองทำนะคะ โดยทำลงในหนังสือเลยนะคะ ไม่ต้องเขียนลงในสมุดเนาะ เขียนเฉพาะคำตอบลงในหนังสือเลยนะคะ และก็หลังจากที่ทำในหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเนาะ เล่มแบบนี้นะคะ ให้น้องเปิดแบบฝึกหัดหน้า 24 ถึงหน้า 26 นะคะ ให้น้องลองทบทวนความรู้นะคะ ทำในแบบฝึกหัดหน้า 24 ถึงหน้า 26 นะคะนะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมฝึกท่องแม่สูตรคูณนะคะ เพราะจะได้ แม่นยำแล้วก็รวดเร็วในการทำการหารนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ